สวัสดีครับผม WillyMirage ครับ วันนี้พามาชมเทคนิคการติดตั้งแดมเก็บเสียงที่ได้คุณภาพสูงสุดครับ โดยผู้เชี่ยวชาญจากชาวรัสเซียครับ บินมาถึงไทยเลยครับ เพื่อมาแนะนำการติดตั้งแดมเก็บเสียงของ STP ที่ได้มาตรฐานสูงสุดตอนนี้ครับ เทคนิคการติดตั้งจะเป็นแบบไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันครับ สักครู่เดียว
อย่างแรกเนี่ยนะครับให้เราทำความสะอาดพื้นผิวเนี่ยนะครับ ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะมีคราบน้ำมันนะครับ หรือคราบสกปรก ให้เราทำความสะอาดพื้นผิวก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับทั้งหมดบริเวณ ส่วนที่เราจะทำการติดตั้งวัสดุซับเสียงของ STP เข้าไปเนี่ยนะครับ ให้ทำการติดตั้งในส่วนที่ไม่ได้เป็นคานนะฮะคานพวกเนี้ยให้เว้นไว้นะครับ ตรงตามนี้ตามตำแหน่งนี้ คานนี่เว้นนะฮะแล้วก็ให้ติด ตามตำแหน่งเนี่ยถ้าเป็นไปได้ผืนยาวเราอย่าต่อ ก็คือยาวได้ก็คือเป็นแผ่นเดียวไปเลยนะฮะ ตรงนี้ นะ under is okay should be
It should be here, but there is a lot of anti-rust,
yeah
and
oh
but we don't have something to give something degreaser.
degreaser, yeah.
That's why we will put this one and this. There is no need to do all this surface, only part of this. That's why we cannot to do this part. We can do only this one and this one.
โอเค ลุย
Okay, did you tell him about, did you explain him the rules how to install this material?
You explain.
Okay, so we need to install three layers on this door, and the fourth layer is on door panel. So first two layers we install here, third layer here, and fourth layer on panel. So this is fiber material. We have rules how to install this. First rule, you need to install it joint to joint, yeah,
อือฮึ
without gaps, without any gaps.
คือติด เวลาติดตั้งพอสุดแผ่นเนี่ยให้ต่อกันอย่างนี้นะครับ ต่อกันแผ่นกับแผ่นให้ต่อกัน อย่าเกยกัน อย่าห่างกันให้ต่อกัน เขาบอกว่าให้เวลาติดตั้งเนี่ยให้มีช่องว่าง ประมาณ 5 มิลลิเมตรนะประมาณนี้อย่าไปติดจนชนตรงนี้นะครับ ให้ติดตรงเนี้ยมีช่อง เว้นระยะห่างหน่อยหนึ่ง สาเหตุที่ต้องเว้นระยะห่างเนี่ยเพราะว่าเครื่องมือของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะรีดมันเข้าไปได้เพราะว่าเวลาเรารีดไปแล้วมันติดคานมันก็จะไม่แน่นเราเว้นช่องห่างนิดหนึ่งนะครับสองเนี่ย เวลาเราตัดวัสดุเนี่ยสมมติมันไปติดทับตัวเนี่ย ติดทับไปบนเนี่ย ข้างในเนี่ยมันจะเกิดช่องว่าง ข้างในมันเกิดช่องว่างอากาศ พอเกิดช่องว่างอากาศเนี่ยนานวันเข้าเนี่ยเจอ ร้อนเจอเย็นเจอร้อนเจอเย็น ข้างในเนี่ยมันจะเป็น หยดน้ำเป็นละอองน้ำ ก็ในระยะยาวทำให้เกิดสนิมได้เพราะนั้นเนี่ย วิธีการแดมที่หนึ่งนิดนึงก็คือเว้น ห่างไว้นิดนึงคือป้องกันสนิมด้วย นะครับ โอเค
So the last rule, but not least, is using of roller to install this right way. Yes, we yeah, this is the last rule. Okay, I think you can try to install it.
แล้วก็ให้ใช้ roller ของ SCP เนี่ย ให้แนบสนิทมากที่สุด
Let's try it.
โอเค เริ่มเลย
ครับนี่ก็จะเป็นตัวสร้างแรงสั่นสะเทือนของ STP ครับเราจะมาทดสอบเสียงกันนะครับว่าหลังจากติดแดมแล้วเนี่ยเสียงจะเป็นยังไงครับนี่ครับ จากลมปะทะภายนอกนะครับ นี่ครับเสียงจะเงียบนะครับ แล้วเดี๋ยวไปชมในส่วนที่ไม่ได้แดมครับ ตรงนี้เป็นบริเวณที่เราไม่ได้แดม
เข้ามาใกล้ๆหน่อยไมค์
นี่ครับเสียงจะดังกว่าเลยครับเห็นไหมฮะ
แล้วจะมีแรงสั่นสะเทือนมากกว่าด้วยครับถ้าจับดูจะรู้เลย
แล้วถ้าไปส่วนที่แดมแล้วนะครับ
กลับมาส่วนที่แดมแล้วอีกทีนึงครับ แดมด้วย STP Go เงียบแรงสั่นสะเทือนแทบไม่มี
โอ้โห เงียบขึ้นเยอะมากๆ
ครับผม
แตกต่างกันจริงครับ โอเคครับ
สวัสดีครับตอนนี้เราจะมาดู แดมชั้นแรกแดมด้วย STP Go นะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นแดมด้วย STP Go และชั้นที่2คือ Sonora ตัวใหม่ของ STP นะฮะเราจะใช้เครื่องสร้างแรงสั่นสะเทือนวัดเดซิเบลมันดูกัน มาครับ เอาที่มุมแรกก่อน แดม Go อย่างเดียว ความดังก็อยู่ประมาณ เฉลี่ยแล้วอยู่ 84.5 นะเดี๋ยว แป๊บนึงนะฮะ อยู่ประมาณ 84 85 นะฮะ เรามาดูกันหลังจากที่แดมชั้นที่2โซโนล่าเข้าไปแล้วจะเป็นยังไง อยู่เฉลี่ยประมาณ80อยู่เฉลี่ยประมาณ80เสียงหายไปเยอะมากๆครับ โอเคครับ ตอนนี้เราแดมเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ2ชั้นนะฮะตอนนี้ผมจะพามาดูวัดเดซิเบลของฝั่งที่ยังไม่ได้แดมดูนะครับว่ามันได้กี่เดซิเบลนะครับจากสถานที่เดียวกันสถานที่จริงที่เราแดมกัน นี่ฮะเอาตัว สร้างคลื่นความถี่ใส่เข้าไป นิ่งๆอยู่ประมาณ82นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูฝั่งที่แดมกันแล้ว2ชั้นโกกับโซโนล่านะครับตามมาดูนะครับ ประตูฝั่งนี้เป็นที่ แดมเสร็จเรียบร้อยแล้วแดม2ชั้นโกและโซโนล่านะครับเรามาดูกันว่ามันจะเงียบขึ้นแค่ไหน คร่าวๆหายไปถึง 3-4 เดซิเบลเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงความเงียบแค่ไหนครับโอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ตัวสร้างเสียงอยู่ตรงประตูฝั่งขวาที่เราไม่ได้แดมนะฮะเดี๋ยวเราจะวัดเสียงภายในว่ามันต่างแค่ไหนเราไม่ได้สตาร์ทรถตอนนี้ จะมีเสียงแต่ไอตัว สร้างคลื่นความถี่เพียวๆเลย เรามาดูกัน ความดังจะอยู่เฉลี่ยอยู่ประมาณ66แล้วกันเฉลี่ย นี่ฮะเฉลี่ยอยู่ที่66ฮะความดัง โอเคเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับตอนนี้เรามาดูฝั่งที่เราแดมกันบ้างนะครับ แดม2ชั้นโกและโซโนล่า สังเกตได้ว่าหายไปกว่า 10 กว่าเดซิเบลแล้ว ซึ่งเงียบมากๆนะฮะ โอเคครับ
ครับก็เรียบร้อยแล้วครับ เห็นความแตกต่างกันเยอะเลยครับสำหรับรถที่ติดตั้งแดมกับรถที่ไม่ได้ติดตั้งแดมครับทำให้รถเงียบขึ้นเยอะเลยครับ กับแดมคุณภาพยอดเยี่ยมของ STP จากรัสเซียครับ ท่านที่สนใจงานจ้างคุณภาพแบบนี้ครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ที่ Mirage Audio ของเราครับ ตามหมายเลขลิงก์ด้านล่างนี่เลยครับ วันนี้ขอบคุณนะครับที่รับชมครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ โอเค Mr. Alexei thank you so much.
Thank you so much, sir.
โอเค สุดยอดแดมเก็บเสียง STP จากรัสเซียครับ เฮ้